สวัสดีค่ะ อากาศแจ่มใสที่นครพนมนะคะ น้องหญิงอยู่นครพนมค่ะ น้องหญิงจะปรีสปีดเต็มที่นะคะ จะเข้าไปในเมืองนครพนมค่ะ สี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาไปมุกดาหาร เลี้ยวซ้ายไปนะบึงกาฬค่ะ เดี๋ยวเสด็จไปบึงกาฬต่อนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อุ้ยตายแล้ว ฉันลืมลูกค้าเจ้านี้เลยอะ พร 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 พรอะไรวะ ตาย ฉันลืมลูกค้าชื่อเจ้านี้เลยนะคะ ขับรถไปดูกันดีกว่า ขับรถไปดูก่อนดีกว่านะคะ อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ไปทาง บขส. บขส. ค่ะ นี่ ดิฉันจะเลี้ยวซ้ายมานี่ไปสำรวจค่ะ สำรวจความเรียบร้อยก่อน สำรวจความเรียบร้อยก่อนนะคะ มีทางตัดใหม่ค่ะ มาดู มาดูทางด่วนชนบทนะคะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ถูกจังยกโหล ร้านขายส่งหรือเปล่า บึงกาฬ 182 กิโล ตาย หมดมื้อก็บ่ฮอดค่ำ ต้องฝ่าแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ 182 กิโลไม่ใช่ธรรมดานะคะ ไกลมาก 2 ชั่วโมงกว่าเลยค่ะ มาดูเส้นทางแบบ เส้นทางตัดใหม่เพิ่นค่ะ ว่ามันเป็นจังใดแน่นะคะ โอ้ย เส้นทางตัดใหม่ค่ะ อ๋อ นี่บอก นี่แน่ๆ เลยอะ บ้านโพนบก บึงกาฬ ท่าอุเทน ตรงไปนะคะ เลี่ยงเมืองนครพนม อันนี้บ้านคนมัน เอ้ย เลิศค่ะบ้านหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นหอพักนะคะ หอพักโรงแรมไม่รู้ ตรงไปค่ะ ขับรถที่สวยตรงไปนะคะ อ๋อ อันนี้ก็ทะลุสายเลี่ยงเมืองนครพนมนะคะ อยู่ตรงไหนล่ะ ไม่เห็นเลย หรือว่าจะต้องไปอีก ที่ดินแบ่งขาย ที่ดินแบ่งเช่า หรือเราจะตรงไป เลี่ยงเมืองนครพนมอยู่ตรงนี้ อุ๊ย อันนี้วิทยาลัยพยาบาล โอ้ย ดิฉันก็สิตรงไปค่ะ สิไปเบิ่งความเรียบร้อยนะคะว่า ใช่ตรงนี้หรือเปล่า สำรวจพื้นที่ค่ะ ดิฉันจะสำรวจพื้นที่นะคะ โอ้โห บึงกาฬไกลแฮง ไกลแฮงแม่ 182 กิโลค่ะ เฮ็ดจั่งใด๋สิฮอด 60 กิโล 123 ชั่วโมงพุ้นน่ะ ป๊าดติโถ ตรงไปค่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นอยู่หม่องใด บ่แม่นดอกมั้ง สิอยู่นี่อยู่บ่ฮู้ อุ้ย อันนี้สุสาน อันนี้คือสุสานนะคะ ย้อนศรค่ะ สุสานแล้วก็ย้อนสงย้อนศรนะคะ คือตัดไม้ผ่านหมู่บ้าน มันจะง่าย เข้าใจแล้ว ก็หมดแล้วนี่ มันก็หมดแล้วนะ อันก็เป็นถนนใหญ่แล้วนะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน คือบ่เห็น เนี่ย อันนี้ก็เข้าเมืองเลยนะ เอ๊ะ ไม่เห็นมีเลย อันนี้คือหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง ว้าว กองทัพเรือออกมาเป็นแม่น้ำโขง ข้างหน้าคือแม่น้ำโขงนะคะ ถ่ายบรรยากาศเมืองนครพนมให้เบิ่งค่ะ เอาเขียวแล้วบ่ มึงเอ้ย เขียวก็บ่บอก แนมบ่เห็นค่ะ ป้ายบังค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ นครพนม มีปั๊มบางจากด้วย ปั๊มบางจาก มีบิ๊กซีด้วย ก็เลิศนะ ปั๊มบางจาก มีบิ๊กซี อันนี้สวนหลวง ร.9 มีสวนหลวง ร.9 ด้วยค่ะ หม่องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ เข้าเมืองนครพนมค่ะ นี่นะคะ ตรงไปค่ะ ออกซ้ายไปริมน้ำโขงนะคะ เลาะลำน้ำโขงค่ะ เข้าไปข้างในค่ะ อันนี้ก็ป่านี่ ต้นไม้ ปลูกป่ารักป่าค่ะ นี่ทางมันมีแยกหลายแยกนะคะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ถ่ายเมืองนครพนมให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดู รถเดินทางเดียววะ ไม่ยินนี่คือย้อนสอนอยู่ ทางแปลกๆ ห้ามเข้า อันนี้ออก อันนี้เข้า อันนั้นโรงพยาบาลค่ะ ไปค่ะ ไปเส้นโรงพยาบาลกัน อันนี้ก็ริมน้ำในแม่น้ำโขงเลยนะคะ เราก็จะเจอโรงพยาบาลนครพนมนะคะ นี่ค่ะนะ โรงพยาบาลนครพนมค่ะ ไปค่ะ นี่คือโรงพยาบาลนครพนมนะคะ แม่น้ำโขงออกซ้ายนะคะ ตรงไปนี่ ฝั่งขวามือคือโรงพยาบาลค่ะ โอ้ย เร็วนี่ ขับรถเลาะให้เบิ่งค่ะ ตึกนี้สูงมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ชั้น 11 ชั้น ตรงไปนะคะ แล้วทำไมอะ อุ้ยเพิ่นตัดต้นไม้ออกมันก็เลยโล่งนะแม่เนาะ เออหม่องจอดรถก็หลายๆขึ้น ตะกี้โอ้ย มีห้องจอดรถนะคะ โล่งค่ะ แต่ก็เสแดดเติบแล้วนี้ โล่งหลายก็แดดเติบนะคะเซเว่นพันหลายค่ะเซเว่นฝั่งนี้ก็มีฝั่งพุ่นก็มี มีสองที่นะคะเซเว่นอีเลฟเว่นหรอ โอเค หลังจากนั้นต้องไปค่ะ นี่ ฝั่งนี้ก็มีเซเว่นด้วย มีสองที่ใหญ่เหมือนกันนะโรงพยาบาลเนี่ย ตรงไปค่ะ นี่หมองคุณยายคนคุณนายแววมานี่นอน เดี๋ยวเราก็จะขี่รถเลาะเมืองนครพนมกัน เป็นยังไงคะ เมืองเขาเงียบเนาะ เงียบๆดูไม่วุ่นวายเท่าไหร่ขนาดมองนี่เป็นแหล่งชุมชนเลยนี่ เขาเรียกเมืองสบายๆ เป็นเมืองผ่อนคลายเมืองท่องเที่ยวค่ะ เมืองรองที่น่าท่องเที่ยวมากก็คือนครพนมเนี่ยนะจ๊ะ อารมณ์เดียวกันกับเชียงคาน แต่เชียงคานเขาเป็นตึกเก่า แก่แต่ไม่ได้ใหญ่เท่านี้ อันนี้ก็ ถือว่าใหญ่มากสำหรับริมแม่น้ำโขงนะคะ ทำดีกว่าเยอะ นี่นะคะ อันนั้นจะเป็นตลาดค่ะ อันนี้เป็นศาลากลางจังหวัดศาลจังหวัดนะคะอยู่ฝั่งสองฝั่งตรงข้ามค่ะแล้วก็ศาลหลักเมืองค่ะ น้องหญิงก็เลยจะเดินขับรถตรงไปนะคะปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ บึงกาฬจะถึงบ่าย 3ไหม บ่าย 2บ่าย 3มันจะถึงไหม ฉันไม่ทราบค่ะ นี่นะคะ ตรงไปค่ะ ร้านพลอยสเปอร์ อ้าว เอาลงแล้วเหรอ แสดงว่าเปิดแล้วอ่ะ เปิดแต่เช้าเชียว ว่า 20 แล้ว ตรงไปค่ะ ตรงไป ตรงไป น้อยหน่า 3 โล 100 อะไรอะ เลี้ยวซ้ายสิไปร้านพญาศรีตนคราชนะคะ เลี้ยวขวาแล้วก็ไปแม่น้ำโขงค่ะ เลี้ยวขวาก็สิไปทางสกลนครนะคะ น้องหญิงสิไปหาลูกค้าทางสกลนครนะคะ ฟังทางออกก่อนถึงโลตัสค่ะ เจ้าหนึ่ง แล้วเจ้าที่สองสิเข้ามาในเมืองนะคะ เลยถ่ายบรรยากาศนครพนมให้เบิ่งค่ะ นครพนมมีบรรยากาศดีนะคะ มื้อนี้ฝนบ่ตกพร้อม นี่ลูกค้าของเราอยู่แถวธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ เขียวแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวขวาไปเลยจ้า นี่ลูกค้าเขาอยู่นี่ค่ะ นี่เขาไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่ลูกค้าอยู่นี่นะคะ นี่ฝั่งซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเรามาหา เรามาเจอกันนะคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้ฮอปอินอยู่ฝั่งขวามือนะจ๊ะ นี่ฮอปอิน ไม่ได้ใหญ่เนาะ รู้เขาจะสร้างเพิ่มไม่รู้ คนพักเยอะสร้างเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้ คนพักเต็มทุกวัน สยามไทย สยามชัย โอเคค่ะ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปละค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอบรรยากาศเมืองนครพนมมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ ไปละจ้า สวัสดีค่ะ